สวัสดีครับทุกคน
วันนี้พี่มิกจะกินอะไรคะ
กินส้มตำ
แอน
หมู
แอน La frittata Ma mi hai chiesto te, amore.
ไม่รู้ Ah, non me lo ricordo.
La frittata con
Con l'aglio selvatico. Mo devo fare una frittata così, eh? Fa una frittatina da mangiare.
Non preoccupate, abbiamo solo due uova a casa.
Ah, allora, domani piglio, dopo fa la lista, eh.
Sì, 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 amore.
Perché se no poi dimentico.
บอนนี่ดูป๊าป๊าแกดิ เออเหลอมากแล้ว มะละกอนะคะที่เหลือจาก วันนั้น ก็ทำกินมาเรื่อยๆนะส้มตำ เครื่องตำส้มตำนะคะ เอาไว้ท้ายสุด ไม่รู้จะเตรียมก่อนทำไมเนี่ย มันดูพร้อมดี เดี๋ยวจะมาหั่นใบกระเทียมป่านะคะ ทำไข่เจียวก่อนเนาะ กุ๊กไก่เปิดแก๊สไว้เบาๆนะคะ ระเบิดมาแล้ว นี่ไม่แย่เท่าที่คิดอะ <laughs> เพราะว่าเราเบาแก๊สไว้นะคะ พอน้ำมันร้อนก็เบาแก๊ส ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย กลิ่นหอมมากเลย แล้วเกลี่ยให้มัน ทั่วๆกัน เสร็จแล้วเทไข่ของเราลงไป เสร็จแล้วนะคะ หอมมากเลย เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ทำนะคะ พี่มิกขอมาที่รักดมดิ หอมไหม
Oh, certo.
เนาะ น่ากิน
35.
โอ้โห จีโน่ อันนี้นะคะเป็นหมูแดดเดียวทอดแล้วก็มีซี่โครงหน่อยนึงนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ เพราะว่า <laughs> น้ำมันกระเด็นแบบเยอะมาก เดี๋ยวกุ๊กไก่จะตำของตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ใส่ปลาร้านะ น้ำตาลอ้อย มะนาว น้ำปลา มะละกอ แอปเปิ้ลนะคะ ที่มันเหลือในตู้เย็น ใส่ลงไปด้วย ไข่เค็มของเรา ใส่ลงไป คลุกๆหน่อยเดียวอย่าตำ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นไข่เค็ม เดี๋ยวมันเละเกินไป ส้มตำไข่เค็มของกุ๊กไก่เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาตำปูปลาร้าให้พี่มิกนะคะ นี่เอามาชิมซิกับส้มตำ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเปลี่ยนชามดีกว่า ไว้ตรงนี้ นี่ไข่เจียวของเธอ อันนี้หมูของฉัน อร่อยอ่ะ พี่มิกชอบอันนี้มากกว่า หมูแดดเดียว พี่มิกไม่กินนะ ขอให้ได้กลิ่นเป็นพอนะคะ พี่มิกเนี่ยปูในส้มตำไม่กิน ชอบส้มตำปลาร้ามากๆ แต่ปลาร้าเป็นตัวเขาไม่ชอบนะ เขาบอกมันมีก้างมันลำบากนะคะ เขาไม่ชอบ
No, mi ci garba, se tu ce lo schiacci dentro mi ci garba, però poi non lo mangio lì. Mm.
No, sto parlando di ปลาร้า
Però sì.
E pezzetti di pesce. No. Te non ti piace a mettere dentro. ใช่ไหม Pesciolini.
No.
Basta liquida. คราวนี้มาชิมกระเทียมป่าสดๆกันนะกับส้มตำ เป็นอย่างไร ว่าจะขโมยซะหน่อยเดี๋ยวก่อน เอาของเราก่อน ส้มตำธรรมดานะคะ ไม่ปู เฮ้ย ปูมีดิ พี่มิกเอามาใส่ ไม่ใส่ปลาร้า อร่อย ใช้ได้ ไม่แผดเหมือนตอนที่กินกับไอ้นี่เลยอะ น้ำยาป่า ที่รักปอโซ
Certo.
ลองกับปลาร้าสิ
Buono. Ah,
อร่อยเวอร์ ที่รักเดี๋ยวไปอร่อยมาก
no, no.
ไม่ solo con questa ricetta, questa non è tanta adatta. Con questa sì.
No, no.
กับปลาร้า เข้ากันสุดๆอะ ไข่เค็ม ไข่เค็มนี่นะ กุ๊กไก่ทำ ล็อตที่2อีกแล้วนะคะ รอไว้พ่อแม่มากินข้าวครั้งหน้า
Sta bene anche una frittata.
อร่อยเหรอ
Mm.
Mangia.
ล็อตแรกนะคะทำไข่เค็มไปอะ ว่าจะสรรหาทำเมนูอร่อยซะหน่อย แต่ว่าด้วยความอยากไข่เค็มมานานนะเก็บไว้กินอย่างนี้ ก่อน เพราะว่าบางทีอะกินวันละ2 ลูกเลยนะ ชอบมากบ้านเราชอบไข่เค็มมาก แล้วพ่อแม่ก็ชอบนะคะทำให้พ่อแม่แบ่งให้พ่อกับแม่ไปครึ่งหนึ่งอะ อร่อยจริงพี่น้อง อร่อย ไอเดียพี่มิกแล้วเนี่ย ซี่โครงชิ้นนี้มันเหลือ ทำอบเกลือเอาไว้ พี่มิกบอกว่าเอาลงทอดกับหมูแดดเดียวเลย อร่อย